รายการร่วมทุกข์ร่วมสุขนะครับสัปดาห์ก่อนโน้นได้มีการบันทึกเทปรายการในเรื่องของวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนครับคือเป็นงานที่ได้มีการวิจัยนะครับทางมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับได้มีการสำรวจวิจัยพฤติกรรมของคนใช้รถใช้ถนนของบุคลากรนักศึกษาของมหาวิทยาลัยกับคนภายนอกเพื่อลดปริมาณการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุโดยมีนักวิชาการและหน่วยงานที่ร่วมแสดงความคิดเห็นมากมายทีเดียวนะครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่าพันตำรวจโทกิติวัฒน์ฉัตรโพสีซึ่งเป็นอาจารย์นิติศาสตร์ม.อุบลเนี่ยนะครับเป็นผู้วิจัย
อืม ครับ
ก็บอกว่า ช่วงหลายปีที่ผ่านมาอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับคนใช้รถใช้ถนนทั้งในและนอกมหาลัยนี้เพิ่มขึ้น
ครับ
จุดเสี่ยงสองสี่นะ
อืม
ทางหลวงสองสี่ฟาดินไบเดตเนี่ยตามจุดกลับรถมากที่สุดโดยจุดเสี่ยงนะครับเพิ่มเริ่มตั้งแต่ จุดกลับรถตลาดเจริญศรีเทศบาลตำบล้
โอ
แสนสุขจนถึงจุดกลับรถหน้าตลาดสีไข่
ครับ อืม
ประมาณสิบโลเนี่ยฮะจุดกลับรถเนี่ยเดี๋ยวก็เกิดอุบัติเหตุเดี๋ยวก็เกิดอุบัติเหตุเดี๋ยวก็เกิดอุบัติเหตุครับ
ครับ ครับ
ฝ่าฝืนกฎจราจรก็มีสัญญาณไฟแดงก็มีครับรถย้อนสอนก็มีครับ
โอ
ดังนั้นพฤติกรรมของคนใช้รถที่ขาดจิตสำนึกไม่มีวินัยด้านการจราจรนี้เป็นปัจจัยสำคัญรองลงมาเกิดจากกายภาพของถนนครับ
้ อืม มันเป็นจั่งใดน้อโอ
คือถนนไม่ดี จึงส่งผลการศึกษาวิจัยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งแขวงการทางอำเภอวารินองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกันหาทางแก้ไข
้ ครับ
ซึ่งปัจจุบันก็มีการติดตั้งสัญญาณจราจรรวมทั้งป้ายเตือนเพิ่มมากเพิ่มเติมขึ้นทำทำให้ปัญหาอุบัติเหตุนั้นลดน้อยลง
อืม
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ตรีเนี่ยสารพงษ์รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาให้ความเห็นว่าปัจจัยการเกิดอุบัติเหตุที่สำคัญคือขาดจิตสำนึก
อืม
ไม่มีวินัยครับ
ครับผม
สำนึกก็ไม่มีวินัยก็ไม่มี
โอ้โฮ
มันก็ต้องแก้ที่จิตสำนึกของคนใช้รถครับเพราะนักศึกษาเรียนมาอยู่สี่ปีจบแล้วก็ไปทำงาน
ครับ อืม
จำเป็นต้องปลูกฝังกันมาตั้งแต่เด็กเลยครับคุณนพพร
อื้อฮือ ต้องใส่ปุ๋ยด้วยหรือเปล่าไม่รู้
ต้องสอนลูกครับคุณพานุครับ
ครับ
เหมือนเด็กอนุบาลของประเทศญี่ปุ่นครับซึ่งมีระเบียบวินัยมากคนญี่ปุ่นไม่มีการจัดจอดรถซ้อนคันหรอครับ
อืมครับ หรือว่าเราจะเอาคนญี่ปุ่นไว้ที่นี่ดีไหม?
น่าจะดีมันโถไม่ได้นะครับต้องทำของเราให้ดีฮะและไม่กลัวทรงผมจะเสียด้วยฮะ
<chuckles> อ๋อ
การการขาดจิตสำนึกของคนไทยเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของภาคพลเมืองและเป็นภาระด้านการใช้จ่ายงบประมาณเพื่อช่วยคนเจ็บและคนตายเนี่ยเยอะเลยครับ
อืม เออ
ตอนนี้มหาลัยก็ใช้วิธีรณรงค์ให้นักศึกษาบุคลากรต้องคาดเข็มขัดนิรภัยเวลาขับรถยนต์
ครับ
สวมหมวกนิรภัยตอนขับรถมอเตอร์ไซค์ใครฝ่าฝืนตัดแต้มฮะ
อืม อื้อฮือ
มีผลต่อการขอจบด้วยครับ
โอ้โฮ
พอเข้มงวดจริงจังปั๊บสติลดลงทันทีเลยครับ
นั่น
เพราะคนเลิกมักง่ายแล้วครับตอนนี้ครับจิตสำนึกเกิดขึ้นทันทีเพราะกลัวจะไม่จบครับ
อืม ทำไมไม่ทำตั้งแต่แรกเนาะ
ก็เนี่ยมีวิจัยกันถึงได้เริ่มทำกัน
<chuckles>
นั่นครับนั่นคือส่วนหนึ่งนะครับของการบันทึกเทปรายการร่วมทุกข์ร่วมสุขตอนวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนครับ